สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคนได้ฤกษ์ดียามดีวันดี เป็นวันที่ขึ้นบ้านใหม่ของลูกสาวคนโตนะคะ แม่บ้านก็จะไปช่วยขนของจัดของเข้าที่เข้าทางค่ะปะช่วยแม่บ้านกันเลยค่ะจัดของเข้าบ้านใหม่ลูกสาวคนโตกันเนาะค่ะเนาะ
มื้อนี้คนแน่นหลายค่ะ
เริ่มทยอยขนเข้ามาแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวแม่บ้านจะเก็บภาพนิดๆหน่อยๆให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมเนาะค่ะไปกันเลยค่ะ บ้านที่ลูกสาวคนโตซื้อก็อยู่หมู่บ้านเดียวกันนะคะ อยู่เมืองนิวแฟร์ฟิลด์คือกันค่ะ เพราะว่าขับรถมา10นาทีค่ะ จากบ้านของแม่บ้านเองค่ะ10นาทีก็ถึงบ้านลูกสาวค่ะ แต่ก่อนนี้ลูกสาวเพิ่นอยู่แดมเบอรี่ค่ะ ตอนนี้ก็มาซื้อบ้านอยู่เมืองเดียวกันอยู่นิวแฟร์ฟิลด์จ้ะเพื่อนๆค่ะ ย้ายกลับมาอยู่หมู่บ้านเดียวกันกับแม่แล้วค่ะ ไปกันเลยค่ะ วันนี้ก็จะยุ่งๆหน่อยเนาะค่ะ จะเก็บของเข้าห้องจุดต่างๆ แกะของออกจากกล่องโน่นกล่องนี่เนาะค่ะ โอ้ยเนาะไปกันเลยค่ะ ช่วยลูกสาวก่อนค่ะกำลังจัด เก็บของเข้าที่เข้าทาง เจ้าของบ้าน เพิ่น ย้ายเข้ามาแล้วนะคะกำลังเก็บกวาด ยังทันได้ลงตัวค่ะกำลังเก็บของ ทยอยเข้ามาค่ะ ร้านหน่อย <laughs> ร้านหน่อย
เริ่มขึ้นละเริ่มขึ้น
ร้านหน่อย สิเป็นคุณยายละ ส่วนทางน่ะ ป้ากับลูกเขยทาสีห้องใหม่ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเอาถ้วยเอาจานออกจากกล่องจากลังก่อนนะพรุ่งนี้ก็จะเอาพวกเตียงพวกที่นอนมาเนาะค่ะกำลังจัดได้หน่อยหนึ่ง ส่วนลูกสาว
His arms right now.
What's this song?
Well, you won't detect motion and alert you, so you wanna.
Oh, yeah, make sure you
Yeah, that way make sure it's on. 5:45 to pick her up from the track.
Yeah.
'Cause I'll be I can pick her up, but I gotta take her to school for the Friday night setup. So
Yeah, no, I can pick her up.
better if I don't have to leave and come back.
Yeah.
Yeah. Sissy will pick you up 5:45 tomorrow.
Where in New Fairfield?
Right at the track. It's a famous, famous book.
Mm-hmm.
Why do we need to read it?
It's a good book.
Yeah.
Can I move these?
So, yeah, do whatever you want.
Yeah. And when you come back, if the books are in the same spot, you know Sissy hasn't been reading.
My mom. I'm just gonna take these all out.
Simone, you back, that's fine. Maybe it'll put some different things in perspective for her. I don't know.
ผัดหมูสามชั้นใส่กับ น้ำตาลที่เราเคี่ยวไว้นะคะ ตอนเคี่ยวน้ำตาลแม่บ้านบ่ได้ให้ดูค่ะ ลืม นะคะ หมูสามชั้นแม่บ้านเปลี่ยนหม้อค่ะ <laughs> หม้อตัว ผัดนั้นน้อยไปแม่บ้านเปลี่ยนหม้อค่ะ เอาไข่เอาหมูสามชั้นเอาน้ำลงเรียบร้อยค่ะ ตักฟองออกให้หมดนะคะ ฟองแม่บ้านก็จะเริ่มตักออกให้หมดเลยค่ะ เนี่ย เครื่องของเราจะได้หอมๆค่ะ ถ้าเราตักฟองออก หน้าตาไข่พะโล้ ทำให้คนท้องกินลูกสาวคนโต ลูกสาวคนโตอยากกิน ลูกสาวคนโตท้องอยากกินแต่อาหารไทยว่าสัน มันเลยจัดให้ค่ะ ชิมดูแล้วแซ่บแซ่บค่ะ แม่บ้านชิมดูแล้วแซ่บค่ะ
Well,
ลูกสาวมาเอาแล้วนะคะ มาดูค่ะ
Yeah.
เดี๋ยวจะให้ดู
We'll share.
I just want a piece of the meat.
เรียบร้อยค่ะ
Yeah.
น้องหมากุกกี้โอ้ยน้องวันนี้ก็เหนื่อยกับการ จัดของเข้าบ้านใหม่ของลูกสาวนะคะ ลูกสาวก็มาเอาแกงพะโล้ตะกี้นะคะ คนท้องเนาะอยากกินแต่แกงพะโล้ คิดอยากกินโน่นอยากกินแน่แม่ว่าสันอยากกินแต่อาหารไทยท้องว่าสัน ลูกสาว จะเป็นคุณยายแล้วว่าสันเถาะแม่ปางก็ได้โอ้ยเนาะ คุณยาย วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะแม่บ้านก็กลับมาถึงบ้านแล้วพ่อบ้าน ยังทันได้กลับเข้ามาถึงนะคะพ่อบ้านออกไป ซื้อหยัง หน่อยๆนิดๆอยู่ Stop and Shop กับน้องณลินค่ะ ก่อนไปโรงเรียนพรุ่งนี้ค่ะแม่บ้านก็เลยมา เก็บภาพน้องหมากุกกี้รอแม่ทั้งวันแม่บ่เอาไปด้วยเพิ่นนะเอ้ยน่ะเอ้ยน่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะ มาถึงบ้านจนตะวันตกดินมืดตื้อๆเลยนอกบ้านก็ได้ เจอกันคลิปหน้านะคะนะคะบรรยากาศมืดอีหลีค่ะ ไปแล้ว นานๆทีจะได้มาเก็บภาพบรรยากาศยามค่ำคืนในบ้านให้เพื่อนๆได้ดูประมาณเนี้ยค่ะ บ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายเป็นไหมน่ะบ๊ายบายเป็นไหม ขอบคุณเนาะค่ะที่รับชมไปแล้ว